ตัวน้องคนนี้ไปรับงานต่อมาจากดีเจมะตูมแล้วดีเจมะตูมเนี่ยเหมือนแบบโกงเขาทำให้เขาอะต้องเสียเงินไปหลักแสนและทำให้เขาต้องมาทำใช้หนี้จนเขาเกือบฆ่าตัวตายสำหรับตูมคืออีหยังวะคือเราไม่เคยเจอกับเขาหรือรู้จักมาก่อนแล้วก็ถ้าตูมจะโกงเงินคนคงไม่ใช่หลักแสนนะครับซึ่งตูมไม่ทำอยู่แล้วเนี่ยด้วยไงกะจะปล่อยผ่านแต่มันปล่อยผ่านไม่ได้ตรงที่พอมันมีคนแคปมาให้เราอะครับแล้วเราไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยมันถูกส่งต่อไปอีกกี่ฝ่ายกี่หน่วยด้วยแล้วเราก็ไม่อยากจะมีเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วอีกทั้งกระแสข่าวตอนนี้เรื่องคนในวงการทำผิดกฎหมายมันมันมันมาแรงด้วยตูมก็เลยขอใช้พื้นที่ตรงนี้ปกป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็เกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองครับมันมีผลกระทบต่อต่องานต่อต่อชื่อเสียงต่อลูกค้ามันมันมันหลายอย่างมากครับมันมันเครียดนะครับพี่พี่จะมารอน้องที่นี่ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามพี่ขอให้น้องมาจริงๆมันจะได้จบเพราะถ้าน้องไม่มาขั้นตอนทางกฎหมายมันก็คือต้องเป็นหมายเรียกใช่ไหมครับพี่ตั้ม
ก็เป็นการหมายเรียกและดำเนินคดีไปปกติครับ เพราะเราแจ้งความในเรื่องหมิ่นประมาทในการโฆษณา
อืม มาเฉยๆนะไม่ต้องเอากระเช้ามาอยากได้แค่คำชี้แจง คำขอโทษ ในในที่สาธารณะด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็รอดูว่าเขาจะยังไงต่อ
ครับ
ไม่ไม่
ณขณะนี้
ไม่ขอณขณะนี้ไม่มีผลตุ้มเจอคนร้องไห้มาบ่อยแล้วครับตุ้มอยากเจอคนใจใจแล้วพูดกันตรงๆดีกว่าว่าเป็นทำอะไรไว้ อันนี้ทีละเคสก่อน เกรงใจทนายตั้ม <laughs> ตุ้มใช้งานเขานอกเวลา
พร้อมไหมจ๊ะ โอเค อ่ะโอเคนะอ่ะคุณหาอัปเดตนิดนึงกับเรื่องราววันนี้เดินทางมาสอนอละ
ครับก็จริงๆเอ่อตุ้มใจร้อนจากจะมาตั้งแต่วันนั้นแล้วด้วยซ้ำแต่เนื่องจากว่าการรวบรวมหลักฐานทางออนไลน์โดยต่างๆตุ้มก็อยากจะรู้ข้อมูลด้วยทีนี้ตอนแรกตุ้มไม่ได้มีทนายเลยอันดับแรกเลยคือตุ้มต้องขอบคุณ พี่ตั้มนะครับ
ครับ
ทนายตั้มที่แบบตอนนี้โอ้โทษครับคิวงานแบบฮอตอยู่แล้วขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะครับไฮโซเมนี่ด้วยที่แบบ แบบมอบพี่ตั้มมาให้ตูมทำตรงนี้เพราะว่าโหของเขาก็เยอะเหมือนกันเลยครับก็เลยพอได้คิวพร้อมกันแล้วก็เลยเข้ามาแจ้งความด้วยกันในวันนี้ครับครับ
อืมเรื่องราว ยังไง
คือ
ฝั่งคู่กรณี
คือเอาเริ่มเท้าความเลยก็คือตูมเล่นโซเชียลปกติแล้วจู่ๆก็มีน้อง เอฟ ซี คนนึงเขาบอกว่าพี่มะตูมมีช่องนึงใน TikTok เนี่ยเขาไลฟ์และกล่าวหาว่าพี่เนี่ยไปโกงเงินเขาจนเขาเนี่ยเกือบจะฆ่าตัวตายมันมันจั่วมาด้วยสิ่งนี้ก่อนซึ่งสำหรับตูมนี่คือเรื่องใหญ่มากครับคือคืออันดับแรกคือโกงเงินอันดับสองคือเกือบตายเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยไม่ได้แล้วอยู่ไหนเขาก็เลย ลงไลฟ์ไปแล้วตูมไม่ได้ทันดูไลฟ์แต่เขาว่าแคปบางช่วงบางตอนในไลฟ์ซึ่ง ที่เห็นในไลฟ์ที่ที่โพสต์เลยอะครับก็คือดีเจมะตูมผู้ชื่อเราชัดเลยนะครับว่าดีเจมะตูมเขาตูมหมายถึงว่าตัวน้องคนเนี้ยไปรับงานต่อมาจากดีเจมะตูมแล้วดีเจมะตูมเนี่ยเหมือนแบบโกงเขาทำให้เขาอะต้องเสียเงินไปหลักแสนและทำให้เขาต้องมาทำใช้หนี้จนเขาเกือบฆ่าตัวตายคือเนี่ยคือคำพูดของเขาในประโยคในคลิปซึ่งสำหรับตูมคืออีหยังวะคือเราไม่เคยเจอกับเขาหรือรู้จักมาก่อนแล้วก็ถ้าตูมจะโกงเงินคนคงไม่ใช่หลักแสนนะครับซึ่งตูมไม่ทำอยู่แล้วเนี่ยด้วยไงเราก็เลยงงว่าแบบมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงตอนแรกกะจะปล่อยผ่านแต่มันปล่อยผ่านไม่ได้ตรงที่พอมันมีคนแคปมาให้เราอะครับแล้วเราไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยมันถูกส่งต่อไปอีกกี่ฝ่ายกี่หน่วยด้วยแล้วเราก็ไม่อยากจะมีเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วอีกทั้งกระแสข่าวตอนนี้เรื่องคนในวงการทำผิดกฎหมายมันมันมันมาแรงด้วยตูมก็เลยขอใช้พื้นที่ตรงนี้ปกป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็เกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองครับก็เลยติดต่อพี่ตั้มไปครับ
อืม
เหมือนเราโพสต์ว่า ฝั่งคู่กรณีถ้ามีอะไรให้ติดต่อเรามาได้เลยติดต่อมาหรือยัง
ใช่ครับ ครับคือเขาคุยกับทนายตรงแล้วครับตอนนี้
อ่าฮะอืม
ใช่ครับ ทนายมีการโทรไปครับก็คือพี่ตั้มโทรไป
ค่ะ
ซึ่งยังไงครับพรุ่งนี้
ก็คือทางทางทางคู่กรณีเนี่ยก็ประสงค์ที่จะมาพูดคุยมาขอเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับก็เลยก็เลยวันนี้ก็เลยมาดำเนินเอ่อการแจ้งความดำเนินคดีไว้ก่อน
อืม
แล้วส่วนพรุ่งนี้ถ้าเผื่อมีการพูดคุยกันได้ จบเรียบร้อยก็ทางนี้ก็ก็แล้วแต่ทางประสงค์ว่าจะจะจะทำยังไงจะมีการไกล่เกลี่ยที่ลงตัวหรือเปล่าถ้าเผื่อไม่ลงตัวก็ดำเนินคดีต่อไปครับประมาณนี้ก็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 ดูที่พรุ่งนี้ครับก็ดูที่พรุ่งนี้
ครับ ซึ่งซึ่งตุมภาวนามากว่าให้น้องที่ไลฟ์มาถ้าน้องดูอยู่นะครับอยากอยากให้มา
ครับ
ไม่ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะแบบโอ้โหเปิดประตูมาแล้วซัดเลยมันไม่ใช่อยู่แล้วคือคือจริงๆจริงๆคือคุยกันแบบวิญญูชนปกติเลยครับคือพี่อยากรู้ว่าที่น้องบอกว่าโดนโกงเนี่ย ใครเป็นคนบอกใครเป็นคนอ้างชื่อพี่ที่ทำให้น้องเสียเงินไปเป็นแสนเสียเงินเป็นแสนให้กับงานปาร์ตี้ที่บอกว่าพี่จัดเนี่ยงานปาร์ตี้อะไร
อืม
ออกมาพูดกับพี่หน่อยพี่อยากรู้
อืม
เท่านั้นเลยครับก็คือจริงๆมันเหมือนแบบมาไกล่เกลี่ยด้วยแล้วทำให้ตูมได้คลายคลายข้องใจด้วยว่าเฮ้ยเราถูกเอาชื่อไปแอบอ้างในงานประเภทไหนบ้างนะประมาณนี้มากกว่า
แต่เบื้องต้นที่ทนายพูดก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ของการทำแบบนี้จากฝั่งนั้นหรอกคะ ที่ทนายอ่าติดต่อกับทาง
ยังไงนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งคู่กรณี
คู่กรณี
อ๋อก็ก็เป็นการพูดคุยปกติพอมันมีกรณีเกิดขึ้นเอ่อเราก็พูดคุยกับอีกฝั่งหนึ่งว่าให้มาเจรจาไกล่เกลี่ยซะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็แล้วแต่ทางคุณมะตูมว่าจะว่ายังไงแต่เราก็อยากรู้รายละเอียดเหมือนกัน
อ่า
ว่าว่าที่เขาพูดแบบเนี้ยทำไมเขาถึงอ้างชื่อกับทางคุณมะตูมรายละเอียดเขาไปรู้เรื่องหรือมันเกี่ยวข้องหรือมันมีข้อมูลอะไรเราก็อยากรู้ก็เลยบอกว่าให้มาพูดคุยในวันพรุ่งนี้
อ่า ในพรุ่งนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
คืออันนี้เขามีทักไปดีเอ็มส่วนตัวไหมคะว่าอยากคุยกับคุณ
มีเขาให้เบอร์มาครับให้เบอร์มาก็เลยมีการส่งต่อให้ทนายเพราะว่าตอนพอมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอะครับพอตูมโพสแล้วตูมรู้สึกว่าตูมคงพูดเองไม่ได้แล้วมันจะใจอ่อนซะก่อน
อืม อืมเราให้เลยอ่า
<laughs> เพราะว่า เลยเพราะว่าจริงๆตูมไม่ได้เป็นคนที่แบบจะต้องมาทำให้เขาแบบหมดหนทางเดินนะครับแต่ว่าอย่ามาอย่ามาตัดเส้นทางที่ตูมเดินสิครับคือตูมไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับ อืม
ตูมยังยืนยันอะไรที่ตูมทำผิดตูมจะยอมรับ
ครับ
แต่อันนี้ตูมมั่นใจมากว่าตูมไม่ได้เคยมีการรู้จักเขามาก่อนไม่เคยโกงเงินใครหลักแสนแล้วไม่เคยคือไม่ใช่ตูมอะครับมันควรที่จะแบบ มันควรที่จะออกมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูด
ครับ
ไม่ว่าคุณจะมีคน follower เท่าไหร่คนดูไลฟ์คุณเท่าไหร่คนคอมเมนต์เท่าไหร่หรือเหตุผลที่เขาจะไปโดนหลอกโดนใช้ชื่อตูมไปแอบอ้างไอ้นั้นมันเป็นปลายทาง
อ่า
ไอ้กรรมที่เกิดขึ้นตอนนี้คือคุณไลฟ์สดพูดในสิ่งที่ไม่จริงได้ยังไง
อืม
คุณต้องออกมารับผิดชอบสิ่งนี้สิคือคุณจะเป็นเหยื่อโดยการที่หลงเชื่อว่าตูมมาหลอกเงินอะไรก็ตามอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงนะแต่ไอ้เรื่องเอาข้อมูลพวกนี้มาพูดในบนโซเชียลอ่ะแล้วมีคนแคปมาให้ตูมอ่ะนั่นแสดงว่ามันต้องมีคนเห็นมากกว่าหนึ่งแล้วไงครับ
ค่ะ
เพราะตูมเป็นบุคคลที่อาสมมติว่าเป็นแค่เขาไลฟ์ไม่มีคนดูแต่มีน้องแฟนคลับตูมดูแล้วส่งมาให้ตูมก็คือสามคนรู้แล้วอ่ะ
อ่า
มัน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 ไม่มันไม่ใช่อ่ะครับแล้วมันมีผลกระทบต่อต่องานต่อต่อชื่อเสียงต่อลูกค้ามันมันมันหลายอย่างมากครับมันมันเครียดนะครับพี่
แสดงว่าทีนี้ของลูกค้าหรืองานใดๆเช็คชัวร์แล้วว่าแบบ
ขอให้เราไปเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งลูกค้าไม่ได้ cancel แต่ลูกค้าขอเลื่อน
อ่า
ซึ่งตูมไม่ได้ว่าเพราะตูมก็พร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ถูกต้องไหมครับแต่ว่า แทนที่เราจะได้ทำงานปกติปกติ
อ่า อืมอืม
คุณหางานให้เราทำไมประมาณนี้มากกว่า
อืม
ลงไปอีกอีกเจ้าที่บอกว่าเบรก
เยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับเจ้าเดียวครับเจ้าเดียวครับเบื้องต้นเจ้าเดียวครับไม่ได้เยอะครับซึ่งคุยได้เดี๋ยวโทรคุยได้ว่าแบบ
อ่า
วันนี้ตูมแบบกับพี่ตั้มมาที่เนี่ยครับเหมือนตูมต้องการบอกกับพี่ตั้มว่าตูมต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์นะว่าตัวตูมเองไม่ได้ฉ้อโกงหนึ่งแหละสองตูมต้องเอาเรื่อง
อ่า
ต้องเอาเรื่องไม่ใช่ทำเพื่อเป็นคดีตัวอย่างด้วยนะเพราะว่าตูมเชื่อว่าคนทุกคนนะครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริสุทธิ์และมีคนมากล่าวหาว่าคุณกระทำความผิด
อืม
คุณสามารถยืนยันความบริสุทธิ์คุณได้อยู่แล้วเพราะว่าตูมเชื่อว่ากฎหมายบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะยุติธรรมสำหรับคนที่เขามีหลักฐานอยู่แล้วอะตูมถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าตูมฉ้อโกงหรือทำผิดจริงๆต่อคุณเอาหลักฐานออกมาสิครับไม่ใช่แค่ไลฟ์แล้วพูดขึ้นมาลอยๆ
แล้วถ้าคู่กรณีคุณเจอกันพรุ่งนี้ที่นี่ไหมคะ
เจอครับตูมจะมารอเขาถ้าน้องดูอยู่อีกรอบ พี่จะมารอน้องที่นี่ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามพี่ขอให้น้องมาจริงๆมันจะได้จบเพราะถ้าน้องไม่มาขั้นตอนตามกฎหมายมันก็คือต้องเป็นหมายเรียกใช่ไหมครับพี่ตั้ม
ก็เป็นการหมายเรียกและดำเนินคดีไปปกติครับ
อือหือ
เพราะเราแจ้งความในเรื่องหมิ่นประมาทในการโฆษณา
อืม
อ่าฮะคือข้อข้อหาเดียว
ข้อหาเดียวครับ
อ่าฮะ
เริ่มเริ่มต้นที่ข้อหาเดียวก่อน
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ตูมอยากให้น้องมาครับ ตูมอยากให้น้องเตรียมคำตอบไว้ด้วยซ้ำว่าที่เขาบอกว่ามีการโกงขึ้นเขาโดนโกงไปเนี่ยแสนกว่าบาทมีชื่อตูมไปเกี่ยวข้องเนี่ยใครเป็นคนโกง งานอะไรมันคือเพราะว่าในไลฟ์ที่ตูมเห็นนะครับคือตูมไม่ได้ดูทั้งไลฟ์ตูมเห็นแค่เฉพาะคลิปหนึ่งนาทีอ่ะมันยังไม่ได้บทสรุปมันดูกำกวมอ่ะพี่ๆดูกันพี่ๆเข้าใจไหมอ่ะตูมยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรกันนะเลยอยากมาฟังจากปากเจ้าตัวที่เขาโดนกระทำดีกว่าว่าเพราะถ้าเกิดเขาเป็นผู้เสียหายจริงๆอ่ะเฮ้ยตูมเคยปิดร้านจับโจรมาให้คนแล้วนะคือไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณโดนตูมแอบอ้างแล้วคุณเป็นเหยื่อแล้ววิ่งเข้ามาหาตูมหลังบ้านให้ตูมช่วยอ่ะตูมพร้อมช่วยพี่แต่ไม่ใช่ จับต้นชนปลายไม่ถูกแต่งเรื่องกุเรื่องขึ้นมาแล้วมาไลฟ์สดพูดถึงตูมเลยอันนี้ไม่ถูกต้องอย่าทำ
แต่พี่ตุ้มมั่นใจใช่ไหมคะว่าที่ผ่านมาไม่ได้เคยจัดปาร์ตี้อะไรแบบนั้นเลย
ไม่เคยไม่ไม่เคยต่อให้เคยก็ไม่มีเขาไม่รู้จักเขาถูกไหมฮะ
อืม
ถูกต้องแล้วปกติเราไม่เคยจัดปาร์ตี้เรามีแต่ไปปาร์ตี้แต่เราไม่ได้แบบจัดโหเป็นเจ้าของ
อืม
festival หรอมันก็ไม่ใช่
พี่ตุ้มเข้าใจไหมคะว่าทำไมมันต้องเป็นเราด้วย
เออ
งงไหมคะ เอองงไหมว่าทำไมมันต้องเป็นเรา
เกิดขึ้นแต่กับฉัน
เอ่อชื่อ ชื่อตูมอ่ะอย่างที่ตูมบอกว่าอย่างถ้าไปย้อนข่าวเก่าตูมอ่ะชื่อตูมมันก็มีข่าวทำนองแบบนี้แหละ เรื่องแบบเรื่องผิดกฎหมายทั้งหมด
เออ
ถูกต้องไหมครับซึ่งถ้าเกิดตูมผิดจริงๆอ่ะ ตูมก็คงไม่มาอยู่ตรงนี้ตูมคงไปอยู่ตรงนู้นข้างในนู่นถูกต้องไหมฮะซึ่งเราเราไม่ได้ท้าทายกฎหมายหรืออะไรเลยตูมทำทุกอย่างตามทุกอย่างตามกฎหมายอยู่แล้วครับจริงๆตูมอยากจะบอกทุกๆคนด้วยว่าเวลาเราเห็นดาราโดนข่าวพาดหัวคนนั้นโดนอันนี้คนนี้ทำเว็บคนนั้นโดนโกงคนนี้นู่นนั่นอย่าเพิ่งไปเชื่อนะเพราะบางทีอ่ะเขาแค่อยากได้แค่ชื่อเราเพื่อไปสร้าง engagement ตูมไม่รู้ว่าเจตนาของน้องที่ออกมาไลฟ์พูดถึงตูมเขาต้องการยอดวิวยอดแชร์หรือเปล่าตูมไม่รู้ถูกต้องไหมครับตูมไม่รู้ตูมไม่รู้ว่าไอ้เว็บที่เอาข่าวตูมไปบอกว่าวันนี้ล่าสุดเลยครับตูมโดนบุกโดนจับ โดนจับยึดทรัพย์หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเฮ้ยพี่พี่ตั้มตูมมีถึงขนาดนี้เหรอพี่ <laughs> ตูมยังไม่มีตังค์จ่ายค่าทนายพี่ตั้มเลยนะครับตูมยังมีไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านแน่นอน <laughs> ตูมก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา โคตรทำตัวปกติแล้วอะแต่เพียงแค่เราหลบหลีกอะไรแบบนี้ไม่ได้จริงๆอะตูมก็เลยอยากจะวอนว่า ถ้าอะไรที่มะตูมทำผิดตูมยอมรับต่อสังคมไปแล้วข่าวเก่าๆอะเราไม่หยิบยืนขึ้นมาแล้วตัวเองทุกคนมีอดีตครับตูมตูมไม่ได้เป็นคนที่สวยหรูไม่ได้เป็นต้นแบบที่ดีตูมบอกกับทุกคนมาแล้วไม่งั้นตูมตูมเคยแถลงข่าวหน้าสอนอสอนอมาแล้วด้วยซ้ำครับแต่ณวันนี้ครับตูมขอ ขอความเมตตาและเห็นใจจากประชาชนดีกว่าว่า ถ้าเกิดคนเรามันพยายามจะปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นแล้วแต่มันก็ยังโดนอะไรแบบนี้อยู่อ่ะตูมคงจะต้องใช้กฎหมายปกป้องสิทธิของตัวเองตูมเป็นลูกมีพ่อมีแม่แม่ตูมเห็นข่าวเนี่ยแม่ตูมร้องนะตูมไม่ร้องแต่แม่ตูมร้องเพราะแม่เขากลัวเพราะมัน flashback กลับไปเรื่องเดิมอีกซึ่งตูมบอกเลยนะครับว่าตูมค่อนข้างมั่นใจถ้าตูมไม่มั่นใจว่าตูม แบบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ตูมไม่มายืนตรงนี้แน่นอนครับตูมมั่นใจมากว่าตูมไม่ได้ทำอะไรผิด
อย่างถ้าตอนนี้ผู้คู่กรณียอมรับทุกอย่างอาจจะแบบ
จบได้ดี
เอออะไรแบบน้ำตามาหรือใดๆคือยังไงกะตั้งใจว่าจะดำเนินคดีแน่นอน
เบื้องต้นขอดำเนินคดีครับ เพราะว่า น้ำตามัน มัน มัน ตูมก็มีนะครับ
อืม
พี่ก็ร้องได้เหมือนกัน
อืม
น้องอาจจะมาขอโทษพี่แต่พี่ก็อยากจะบอกน้องว่าพี่ก็โดนเยอะเหมือนกันเหมือนกันมันมัน พี่อยากรู้ดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้ทำไมถึงกลายเป็นว่าผมต้องฟ้องคุณ
อ่า
ทั้งที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนอยากรู้เรื่องนี้มากกว่าว่าคุณไปโดนอะไรมา มากกว่าและถ้าเกิดเหตุผลมันสมน้ำสมเนื้อมีน้ำหนักที่เราพอจะยอมได้เราจะยอมแต่ถ้าเกิดตุมมองหน้าพี่ตั้มสุดหล่อแล้ว
เออ
ลุยเลยลูกพี่
เออ
ก็ลุยเลย
จบ
ก็ก็ลุยเลยครับเพราะว่ามันตูมมีสิทธิ์ไงครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ตูมเหมือนกันถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำผิดจริงถูกต้องไหมครับถ้าเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับให้ความเป็นธรรมกับคุณแจ้งเลยครับถ้าตูมทำอะไรผิดแต่สำหรับพรุ่งนี้เบื้องต้นขอให้เขามาก่อน เพราะว่า จริงๆเขาควรมาตั้งแต่วันนี้ด้วยซ้ำถูกต้องไหมครับแต่ว่าเบื้องต้นขอให้เขามาก่อน
ซึ่งจริงๆวันนี้เราก็แจ้งใช่ไหมคะว่าอยากให้มาเจอกันให้มาไกล่เกลี่ยมาคุย
คือจริงๆตูมไม่ได้คุยกับเขาตรงนะครับแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบ
คุยผ่านผม
พร้อมที่จะแบบสะดวกมาพรุ่งนี้มากกว่าเขาบอกแบบนี้
หลังจากเกิดเรื่องพี่ตูมได้ไป
เขาอาจจะเห็นตรงนี้หรือเปล่าเลย
พี่ตูมได้ไปสืบเสาะประวัติไหมว่าเขาแบบเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้รายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้รายละเอียดครับเพราะว่าวันนี้เพิ่งมาแจ้งแล้วก็สืบสืบมันไม่ยากหรอกครับแต่ก็คือวันนี้เพิ่งมาแจ้งแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรู้รายละเอียดในวันพรุ่งนี้ครับ
อยากให้แฟนคลับเรา อ่า
อ่าซึ่งวันนี้ก็แจ้งแค่เรื่องเดียวแล้ว
หนึ่งเรื่อง
เรื่องเดียวก่อน
ส่วนหนึ่งเรื่องรอหรือไงคะ
ไอ้เรื่องนั้นอ่ะงั้นไหนเนี่ยพูดถึงคือมันไม่ใช่แค่ตูมโดนนะครับ
ค่ะ อ่า
อ่าจริงๆไฮโซเมนี่ก็โดนนะเรื่องเนี้ยไอ้เรื่องเว็บ
อ่า ค่ะอ่า
พนันคือตอนนี้มันจะระบาดมากๆนะครับเพื่อนๆในในแอปพลิเคชันต่างๆที่จะจั่วหัวเป็นภาพดาราคนในวงการคนดังอะแหละบุกจับโดนรวบแล้วบุกจับโดนยึดทรัพย์แล้วแต่สรุปแล้วไม่ได้ทำความผิดเพราะเขาทำแค่เว็บแล้วก็แปะเว็บนี้แล้วก็จะมี account หน้าหมามาคอมเมนต์ว่าเว็บอะไรหรออ๋อเว็บนี้ไงล่ะอุ๊ยมะตูมรวยจากตรงนี้หรออ้าวรวยจริงมันจะมีอันนี้ระบาดอยู่เยอะมากซึ่ง
อ่า
ตูจะไปแจ้งกับใครตอนนี้ตูคุยกับพี่ตั้มพี่ตั้มเราแจ้งกับใครดีวะ
อืม
ก็ยังไม่รู้เลย
อืม
ก็อีกคนแรกยังไม่ทันได้เจอกันเลยจะว่าต้องแจ้งคนที่สองแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยมันทำไมมันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยขอเป็นทีละเรื่องก่อนดีกว่า
<chuckles>
ในเมื่อบอกว่ามีหลายคนโดนจะมีรวมตัวกันแล้วก็มาแจ้ง
จริงๆ <laughs> ตูมว่าณเวลาเนี้ยไม่มีศิลปินและดาราคนไหนอยากจะมารวมตัวกันทำอะไรแบบนี้หรอกครับ
แต่แต่นี้ได้พูดคุยกันไหมคะ
เออถามเคสคนนั้นเคสคน
ตูมว่าณเวลานี้ศิลปินดาราไม่อยากจะพูดคุยกันแล้วกัน
<laughs>
เขาจะตูแต่ตูเข้าใจนะตูเข้าใจว่าแบบว่าแบบมันมีผลกระทบแหละเพราะว่ามันมีข่าว
ค่ะ
ข่าวข่าวณตอนนี้ข่าวทางที่ทุกท่านก็ยังรู้ดีอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตอนนี้ทุกคนต้องทำเพื่อตัวเองก่อนยังไม่ได้มองว่าแบบต้องทำเพื่อใครแต่สุดท้ายแล้วอะครับถ้าเกิดมีศิลปินคนไหนโดนเหมือนกับตูมแล้วอยากจะให้มาตูมมาช่วยหรือว่ามาด้วยกันตูมสะดวกมาครับ
อืม อืม
เพื่อความยุติธรรมแล้วก็เพื่อความบริสุทธิ์ของเราเรามาได้ถูกต้องครับแต่ตูมคงไม่
อืม
ดี เอ็ม หาใครบอกมึงมาด้วยกันไหมอะไรเงี้ยไม่ไม่มี
อ่า
แล้วข่าวที่เกิดขึ้นนะคะเขา flashback ไปถึงอดีตที่พี่ตูมบอก มันบั่นทอนจิตใจคนเราและคนเบื้องหลังและคนรอบตัวยังไงบ้าง
อืมก็ดูหน้าผู้จัดการ <laughs> ดูหน้าเพื่อนๆหนูดีแบบเอาอีกแล้วหรออะไรเงี้ยมันมัน
<chuckles>
มันบั่นทอนอยู่แล้วมันบั่นทอนอยู่แล้วมันมันบั่นทอนอยู่แล้วครับมัน digital footprint ครับมันลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการจะทำอะไรก็ตามเหมือนกันนะเป็นอีกหนึ่งเคสก่อนจะไลฟ์สดจะโพสต์จะพูดหรืออะไรก็ตาม อีกไม่กี่ปีมันอาจจะคนก็ลืมแต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรทำนองนี้มาปุ๊บมันก็จะกลับ มาอีกเหมือนเดิมสิ่งที่เราทำไว้ในออนไลน์มันจะ rerun กลับมาอีกเหมือนเดิมคำพูดเราทุกอย่างเป็นนายคนหมดมันมันผูกมัดหมดเพราะฉะนั้นแล้วก่อนพูดก่อนทำอะไรคิดดีกว่า
งั้นพรุ่งนี้ก็รอดูกัน
พรุ่งนี้จะมารอกันอีกเหรอเนี่ย <laughs> จะมาเหรอ
อยากอยากดูผลสรุปเหมือนกัน
คือ
เออ
คือตูมอ่ะก็ไม่กล้าเชิญสื่อเพราะจริงๆตูมพูดตรงว่าตูมไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาจริงๆไหม
อืม
แต่เมื่อกี้ข้างในมีการพูดคุยแล้วก็ต้องเป็นความสามารถของทนายสุดหล่อของตูมละครับ
<laughs>
ว่าสามารถเอาเขามาให้ตูมได้ไหมพี่ตั้มคิดว่ามาไหม
<laughs> ก็น่าจะมาก็น่าจะมานะครับก็น่าจะมาแต่ก็ไม่ได้ commitment ว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็รับปากว่าจะมานะครับแต่ก็จะอยากจะบอกไปทางสื่อว่าก็ให้มาเถอะยังไงมาก็ดีกว่าไม่มาแล้วก็เราก็มันก็หาตัวไม่ยากหรอกครับอะไรเงี้ยครับอืมอืม
ครับมาได้มาได้แล้วแล้วมาเฉยๆนะไม่ต้องเอากระเช้ามา
ครับมาได้ครับ
บอกบอกก่อนเลยครับไม่ต้องเอากระเช้ามาถ้าอยากได้อะไรอยากได้แค่คำชี้แจง
<laughs>
อืม
คำขอโทษ ในในที่สาธารณะด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็รอดูว่าเขาจะยังไงต่อ
ครับ
เพราะกระเช้ากับน้ำตาไม่มีผล
ไม่ไม่
ณขณะนี้
ไม่
ณขณะนี้
ขอ
อืม
ณขณะนี้ไม่มีผลและพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่มีผลครับตูมเจอคนร้องไห้มาบ่อยแล้วครับตูมอยากเจอคนใจใจแล้วพูดกันตรงๆดีกว่าว่าเป็นทำอะไรไว้
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ